เหนื่อยดี สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้ปีน เอาเครื่องไม้เครื่องมือ เลื่อยตัดกิ่งชมพู่ ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเขา บังแสง ต้นพืชที่อยู่ด้านล่างนี้ ฮะ ยังติดดอกเยอะแยะแป๊ะเป็นลม ดูสิ ชมพู่เพชร เดี๋ยวเราก็ ริด กิ่งทำปุ๋ยหมักให้หมด เหนื่อยดีจัง ทำลุยคนเดียวเลยปีน ปีนแล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อยากรอป๊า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 ติดหนังซีรีส์ มา ทีนี้เดี๋ยวก็ริดกิ่ง แล้วก็หมกเลยหมกตรงนี้เลยนี่ หมกตรงนี้เลย แล้วก็หมกตรงนู้นด้วย ตัดแล้วไปหมกไว้ หมกแล้วเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วก็ กันวัชพืชขึ้นมาแย่งอาหารต้นไม้ได้ด้วย เหนื่อยดี อาจเก็บไว้เรื่อยๆอาจเก็บไว้หมองนู่นหมองนี่หมองนี่หมองนั้น โอ้ย โล่งแล้ว เดี๋ยวกิ่งนี้เราก็ว่าจะตัดนะเนี่ย ค่อยๆทยอยตัด ได้ปุ๋ยหมักเยอะเลยนะเนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวรีดกิ่งกัน ทำปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยชั้นดีนะนี่ ไปหมักใส่ในนี่ก็ได้นี่ กองปุ๋ยหมัก จริงๆอะเศษ ใบมงใบไม้ แบบเนี้ยคลุมดินคลุมหน้าดินดีนะ คือปล่อยให้เป็นปุ๋ยธรรมชาติอะ ให้เขาย่อยสลายไปตามธรรมชาติแต่ถ้าอยากจะเร่งก็เอาน้ำหมักมารดราดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ย่อยสลายละ เอาน้ำหมักต่างๆให้จุลินทรีย์ช่วยย่อยอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะย่อย แต่นี่ปล่อยให้เขาแบบย่อยธรรมชาติ ใช้ความชงความชื้น ของเขาย่อยของเขาไปเอง โดยกระบวนการของธรรมชาติ นี่ได้ปุ๋ยเยอะเลยเสียดายนะ โอ้ยติดดอก เต็มต้นไปหมดเลยตอนเนี้ย แต่เราไม่เสียดาย กิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวปีนแล้วก็ใช้เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหจะเหนื่อยเนี่ย ถ้ามี ปีนได้แล้วมีมีดแบบคมๆอ่ะฟันฉับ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 ไม่กี่ทีอ่ะทีนี้ ด้วยความที่เฒ่าชรา เราเงยอ่ะมันก็ปวดต้นคอ สภาพร่างกายในวัยเฒ่าชรา เวลาเงยหน้านะ เงยหน้ามากๆมันก็ปวดต้นคอ ไปดีกว่า เดี๋ยวหมักปุ๋ยก่อน มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำ นะจ๊ะ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องไว้ท่องไว้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเด้อจ้าทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้เด้อ มีแรงก็ค่อยๆทำไปอย่าฝืน อย่าฝืนกำลังตัวเอง ค่อยๆทำไปทีละหน่อยทีละหน่อยพอละ ไปแล้วนะ แค่นี้นะ